ซื้อน้ำ หิวกันได้น่ะ
อืม
ใครใครขับรถเป็น
ไก่คือว่ามาให้หมากินแล้ว
อาจจะ
อ่าเลย นี่เดี๋ยวเราพยายามรอบสองเราแบบเอาไปกินบ้านครับอันนี้ มีปลากินกันนี่เลยกันนะ
โอ้มาแล้วตัวแรก อันนี้ว่าใส่รูไว้ครับผม ใส่รูไว้หลายรูเลย อืม ถึงไหนดอกทีนี้โอ้โห มีดึงมีดึง ดึงแรงด้วย อ่าสวัสดีครับผมวันนี้จะพาพี่น้องมาใส่เบ็ดปลาไหลครับแถวในเมืองครับผมมาทีมงานชุดใหญ่เลยครับ
สวัสดีครับ
ผ่านภูมิผ่านผลผ่านเอส
สวัสดีครับผม
ผ่านเสือ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มีคนพาเข้าไม้ครับ
การวุฒิ
สวัสดีครับ
ผ่านวุฒิครับ
เอาตะไคร้
ผ่านวุฒิแล้วมาบ่อยกว่าเขาครับ
รอบสอง
แต่ พวกผมนี่เพิ่งมาครั้งแรกนะ ไปดูกันว่าจะมาหรือเปล่า แต่ว่า
ตัดยำ
มาแล้วไม่ผิดหวังนะครับแถวนี้ ไปลุ้นกันครับผม
อยู่ที่ว่าจะได้มากได้น้อย
ใช่ เบ็ดหลายก็ได้หลายนะใส่หลายละได้ใส่ละ
เม็ดเป็นลอยเลยพี่น้องเม็ดสายเม็ดสาย มากันตั้งเช้าเลยแต่สายแล้วแหละ
ไป ก็เหยื่อของเราก็เป็นนี่ครับ เนี่ยอกไก่ครับ
ไป
ของพานวุฒิของ
รู้ รู้งี้ว่าเอากุมาเทใส่
พานเสือก็เป็น
จะได้หิวเอาไง
ตับหมู มีตับหมูด้วย
เบ็ดเบอร์สองครับ
ทีเด็ดทีเด็ดเบ็ด
ตาละครังกองละยี่สิบบาท
เบอร์สองตาละครัง
ครับประมาณแล้วครับ
เอา
ก็เลยใส่อยุสเดือน
ไปแล้วครับพานเสือพานวุฒิครับ
นึกว่าปีมาเอาผ่านเลยปะ
อ่ะเดี๋ยวเราเอาเนื้อใส่ถุงแล้วก็ไปกันครับผม ได้ไม้แล้วครับนี่ ยาวไปนู่นเลยครับผม เบ่งนี่ โอ้ใส่เบ็ดนี่น่าจะนั่นนะนี่ ไม้ยังสวยครับเอาใส่กันเลยครับผม เอาพี่น้องผมก็หาใส่รูไปแล้วครับจะ น่าจะใช้นะรู น้ำก็เพื่อมบับบับบับ นี่รูหนึ่งครับใส่รูครับ นี่ก็รูหนึ่งครับ ใส่รูไว้ครับผม มารุนครับ <laughs> ว่าจะใช้รูเป็นไหลหรือเปล่า มันรุนกัน น้ำก็เพื่อมบับบับบับนี่มันน่าจะใช่นะ ดูใสๆไม่มีรอย ตีน ปูครับ คันนี้มีอาการพี่น้อง ถึงสายสุดเลย รูใหญ่ด้วยนะรูนี่ รูรวมแขนเลยครับรูนี่ เอาเพื่อได้กับเขาครับ ลองดู ค่อยๆครับค่อยๆ จะได้มาตามสาย ดึงแรงไม่ได้ ตึงเลยตึงเลยเอาย้อนมาแล้วย้อนมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว โอ้น่าจะตัวใหญ่ด้วยนะ ติดตัวใหญ่อยู่นะ ตัวใหญ่อยู่นะครับ มาแล้วมาแล้วเกือบถึงแล้วเอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย มาแล้วมาแล้ว ตึงตึบเลย เอ้ยเอ้ยโอ้ยสูดแรง แรงมากแรงมาก โอ้โห เอาแล้วเอาแล้ว ค่อยๆครับค่อยๆ สายมันหน่อยครับ เบ็ดหน่อยด้วย สายหน่อยเบ็ดหน่อย อืดมาแล้วมาแล้ว มาแล้วเอ้ย เฉย โอ้ ไอ้จะกินให้ผมไหมสิ เออเอาเอา ถือว่ามีตัวครับ เอาพี่น้องมาสมทบกันนะครับ ผ่าน
มาไก่เข้าไปยังตรงนี้
บุตร ยังเลย ผ่านบุตรตัวผ่านเสือก็มาแล้วครับ ใส่เบ็ดเกือบเมื่อแล้วครับผมก็ใส่ยี่สิบกว่าคันหนึ่ง ผ่านผลอยู่ตลอดครับผม อ่ะ กินน้ำครับหิวน้ำ เดี๋ยวไปยามกัน เดินดูมา กินคันเดียวครับแต่ว่ารุดดูเสียดาย คอยดูว่ามันจะกินไหมไหมดูแล้ว ปากฉีกไม่น่าจะกินนะครับ <laughs> หาเหรียญไม่เทงมันจะเหลียวไป <laughs> ไปครับผม เอาพี่น้องเดี๋ยวเราไปหา กับเขากันครับไปหายามเบ็ดกันก่อนผ่านเสือผ่านผล ผ่านบุตรครับ ไปนำนาแล้วไปไปลุ้นกันครับผมอย่าไปดูตัวนั้น ว่ามันจะกินอีกไหมนะ เต็มเลขของพันเสือมาแล้วครับผม เป็นปลาไหลแล้วนะ
อย่าลุกด้วยอย่าลุกด้วยกับเขาเราด้วย
เอ้ย
นี่มาแล้วตัวแรก
เอ้ยตัวแรกตัวแรก
อ่านี่เดี๋ยวมาหากับเขาเอาละ
ตัวนิดนึงผมมาเอาของ
พอไปได้ย่างครับพอได้ย่าง พอได้ย่างที่เขาเที่ยง
พอได้กินข้าวเที่ยงกัน
นี่หน่อยใส่ซะด้วย
โอ้
โอ้โอ้โอ้
มีแต่ไฟนี่นะครับพี่น้อง
ใหม่ๆเลยแรงๆเลย
เด็กแว่นเด็กแว่นเขาอยากเด็กแว่นครับ
มัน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 
ใส่ไป
อืมหมานหมานน่ะ
มันมัน
หรือว่าจีจังไง
ใส่ใบไม้
เดี๋ยวลุ้นกันครับใส่ใหม่ๆตรง อ่ะมาลุ้นรูนี่กันครับผม ดูรูซะก่อนครับ รู รูยังใหญ่เลยสายแข็งเปี้ยเลย ลุ้นกันครับ ตัวหรือเปล่า สายนี่แข็งเปี้ยเลย ส่วนเนี่ย เออรุดครับ รุดเฉย เอาเดี๋ยวใส่ใบใหม่ครับ สายนี่ก็แข็งเหมือนเดิมครับ อ๋อ มาลุ้นกันดีครับว่าจะมีตัวไหม มันยังยนละ โอ้มาแล้วตัวแรก โอ้ ปลาไหลหน่อยครับ เอาปลาไหลหน่อยก็เอาครับ ตัวแรกแหกมัน อืม มาแล้วมาแล้วไป ลุ้นกันต่อครับผม โอ้ฝนตกพี่น้อง เอาคันนี้ก็ตึงครับ คันนี้ก็ใส่รูไว้ครับผม ใส่รูไว้หลายรูเลย อืม ถึงไหนดอกทีนี้โอ้โห มีดึงมีดึง ดึงแรงด้วย เอาแล้ว รูยังใหญ่ครับรูนี่ดูรูครับ ดูรูเลยพี่น้อง ครับรูล้มแขนครับรูนี่ โอ้ พอสมควรครับไม่ใหญ่เท่าไหร่ เฮ้ย นี่ ใส่เพิ่มอีกหนึ่งเจมครับอืมแต่ว่ารูน่ะใหญ่เลยนะ เดี๋ยวใส่ไปอีกครับ มาแล้วสองแต้ม มวยซุ่มมวยซุ่มต่อกับเขาเราแล้ว เออ สาวจะย่างนิดหน่อยครับ
ดูกับเขาแล้วพี่น้อง
กับเขาเรา
เอารถมาอยู่นี่เลยครับ
นู่นนู่นไอตัวไล่นู่นครับ
หลอนเลย
โอ้เลียปากแบบๆเลย
ว่าน่ะ
เออ สงสัยไก่อดเลยทีนี้ เราจะเป็นย่างปลาไหลเลยทีนี้ ปลาไหลปลาหมอปลาช่อนครับ ผ่านเสือมาแล้วครับผม แล้วว่าได้สามสี่แต้ม ไอ้ยะ ดูดู อี
โอ้โห
ใส่สวยใส่สวยใส่นี่ ไอ้ยะ
โอ้ยมีปลาอื่นด่า ทานไก่ดูไหม
ปลาหมอยังได้เนาะ
จับ ไอ้จับปลายกขักมาใช่ไหม
ตัวผักปลาตัวผัก
เอานี่ไปย่างเนาะมือเนาะอันนั้นเอาไว้เด้อ อันนั้นเอาตัวตายไปกินไปเถอะ อันนั้นเอาไว้พานุดกลับ
ไปไปไป มากันครบแล้วครับเดี๋ยวทำกับข้าวกินกันครับผม หอมชุงเลย
ไงหอมชุมหอมชุมแบบไหน
ล่องเลย ปลาไหลโวยวายเลย
โอ้คนมาจากทางนี้ดีเนาะ
ไม่หรอวะ นี่ตรงนี้ ยังไม่สุก มกเลยกันเลย
ตรงนี้ได้ปลาหมอแล้วนี่ตรงนี้
นี่แต่ปลาหมอตัวหนึ่งกินดึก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 เหยื่อตับไก่
ต้องใส่เกลือเพื่อไม่เห็นแม่ในโพย
มากัน
จำจำหมอ
คนละตัว
หามคุยหามคุย ใครเคลียร์อยู่ใครคุยตีมือว่ะ
ซื้อน้ำ หิวกันได้น่ะ
อืม
ใครใครขับรถเป็น
บ้านรถยืมมอไซค์ครับ ใส่นั่นหมดเลย เจ้ามาไก่คือว่ามาให้หมาคือว่า
อ่าเลย อือหือ
มาไก่ไว้ชูรสเกิดก็ให้หมากินเลิศ
อันนี้เค็มไหมลองดู
ดีได้ป๋านะไม่งั้นโอ๊ตเลยนี่เนี่ย
ครับเลย
อุ้ยหิวปลาไหล
อะไร
นี่แหละของหิววันนี้มาเพื่อกินปลาไหลย่าง จิ้มน้ำปลา โอ้โหโห
ได้ได้
เอาเลยเอา หางเดียวนี่ก็พอแล้ว
อืม
อืม
แต่เป็นแซ่
ใช้น้ำปลา
นี่ของพวกเขาปลาอร่อยแสดง
ไม่ต้องจิ้มก็อร่อยเฮ้ย ที่จิ้มตัวนี้
กินไปครับ
ไม่ต้องจิ้มก็อร่อยเลย ปลาอะไรข้างหลังมั้ง ปลาเหยื่อนี่
บอกครับปลาหัวเขา
โอเคขอใช้ด้วย ขอใช้ใส่น้ำปลา
อืมอร่อยปลาไหล
อร่อยเอาปลาไหลย่างสุดยอดเลย
ของแต่
ไม่เชื่อ
อืมอร่อยปลาไหลอ่ะ
ใครว่าปลาไหลยองเยงโอ้ย
อืม
เอาดอกไม้
ใครแบบปลาไหลเมืองใหม่อร่อยเนี่ย
เออ
อ่าดีดีดีใหม่อร่อยใหม่อร่อยจริง
ไม่ต้องมาหรอก
โอ้คนก็มาหากินกันอืมพี่น้อง ผู้ใดบ่เคยลองเลยครับปลาไหลย่างจิ้มน้ำปลา ไม่ต้องน้ำพริกเลยน้ำปลาพอ
กินเกลือ
เขากันคืบเลยเหรอ เขากันคืบเลย
อู้
ไข่ไหม
มาจากข้าง
ซึ่งมันทองโป่งๆมันเป็นไข่ครับเนี่ย
รับเลยนะ
อื
รับหมูดิ
ม จริง
อร่อย กันนะ อร่อย
อืม
ไปจอนยากครับอืม
อืม
กินเขาปลาเขาหน้าหน่อยเนี่ย
อืม
แบบจริง
มันสดด่ะ
ไม่จำเป็นต้องมาอะไรเลื่อนรู้ดอก
เนาะ แต่นี่แหละคือเลือดรู้
พวกพัต
ในแบบของเรา
พัตคารสู้ไม่ได้แล้วนี่
อืม โอ้ยกันแล้ว
อะไรอร่อยจริง
หูฉลามมาแรกไม่ยอมครับ
โคตรอร่อยปลาไหลอ่ะ ปลาไหลโคตรอร่อย
ก็ว่าอร่อยไหมไหมไหมว่าแล้วปลาไหลสุดยอดแล้ว
เอามาแรก
ปลาไหลย่างไปออกมาดูกัน
มัดย่างอยู่บ้านทำไมใส่น้ำปลาเค็มไม่อร่อย
อยู่ปลาอร่อยเนี่ย
มันคนละฟิวแล้ว
หิวด่าเนาะ
ได้หิว
อืมสดด่า จิ้มน้ำปลาไปเลย นี่เดี๋ยวเราพยายามรอบสองเราแบบเอาไปกินบ้านครับอันนี้ มีปลากินกันนี่เลยกันนะ อืม
อืมปลาจ่อนใหญ่พันแอดเด็กหน่อยเนาะ รู้ผมพันเสียละ
อืม ปลาช่อนขามไปก่อนแล้วนี่อ๋อโซยปลาไหล
เอาเดี๋ยวขอกินเขาสักครู่ครับเกือบเมื่อละเขา เดี๋ยวพยายามกู่กลับกันเลยละครับ ตอนนี้ก็สามโมงแล้วเนาะ
ครับ
อ๋อกูเวทโอ้ย
เอามา
ไปครับ
มา
กูอะไรสักที
กูครับ
ไม่ครับ
มาทางนู้นเนี่ย
โอ้โห โอ้ ไปไปเดี๋ยว ขอกินเขากันครับผม
โดนไปแล้วอีกหนึ่งดอก
เฮ้ย
กูเพชรกลับ
กูเวทครับ
ใครกูเพชรเราไม่กลับก็แล้วไปเด้อ
อ่า
บางคนพูดอย่างนี้อาจจะไม่ได้กลับเด้อ อ่าที่เหมือนไกลเว้ย
ไปครับ
กุญแจรถอยู่ไหนน้อง
เดี๋ยว ไปชมกันตอนยามเลยครับผม
อะไรนะพี่
กุญแจรถอยู่ไหนจะโยนโยนลงน้ำ
เอาครับพี่น้องเตรียมตัวไป กูเบสกันครับผม
กูเลยกูเลย
ไป ลุยลุย
มันมัน
มันมันกันทุกคนนะครับ
ลุย
เอาพี่น้องรูนี่รุดไปทีหนึ่งครับผมดึงแล้วมันรุดครับ
เอาเหรอกินใหม่เหรอ
กินใหม่ครับ
ป๊าด
รูรูอ่ะลมแขนผมอ่ะ
เออเอาเอาให้ได้เดี๋ยวที่นี่เด้อ
น่ากินกินลึกนะ
นี่
โอ้ เต็งปึ้งเลย
ไม่ไม่จะได้จกตัวเองนี่
มันไปทางนู้นหรอ
ยิงออกไปนะเอง สายยาวเป็นเมตร
ใช่เราจะไปทางนู้นวะ
อย่าให้มันรุดได้อีกเด้อ
เนี่ย
โกยไม่เอง
เน้นตึ๊บเลย โอ้
ไหลสายไหลสายแต่มันเป็นรูดิ
รูเนี่ยดูรูหลงแขนอ่ะ
นี่ โกยโกยโกยสักครู่นะ เอาแล้วพี่น้อง โอ้ อยู่ไหมหนู มันทะลุทางนี้นี่
เอาเดี๋ยวกระลุกให้เลย
เอาเลยเอาเลย เป็นไงพันไก่
โอ้นี่สายมันครับ
ฮะเสียวแล้ว
โอ
เสียวสายเลย้
ย
ฮะ คือว่างั้นเหรอ
นี่แหละ
คือโอ้ยเหรอโอ้ ตัวเบ็ดครับ บ่ได้กิน อะไรใหญ่ตัวนี้แม่ เบ็ดไม่ง้างไม่ลาเนี่ย ไอ้ยา มันดึงมันดึงจากนี่เนาะดึงไปนู่น
ถึงจากนี่มานี่ครับ
ทะลุออกรูล่าง
ออกรูล่างดินี่ โอ้ ดูดู หงายเฉย เอ๊ะ
เออ ไม่ได้กิน
โอ้ย เสียดายเสียดาย รูยังใหญ่ เอา ต้องมี แก้แค้น วันหลัง
อือหืออือหือ อืมนี่ไปกับรุ่นรู้อื่นครับ
ไป ลุ้นกันครับ อีก สิบกว่าสาย โอ้ใส่มัวๆตรงนี้ใส่มัวครับผม สายครึ่งแมงเลย อืม ตรงไหน สายเข่งเหนียวนี่ ตัวนี้แหละครับ ว่า อ่าน อืม อืม สายมันนี่ สายมันนี่ สายมันนี่โอ้โหหนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม มาแล้วพี่น้อง นี่ เอา พอได้มีไฟมีตัวของเขา นี่ครับหนึ่งแต้มครับผม ใส่เถาฟักคูณครับ เดี๋ยวไป ดูกันอีกครับหนึ่งแต้มเนี่ยย่อไว้นี่ก่อนครับ ยังไปเก็บทีหลังครับ ตรงนี้ไม่ตึง ตรงนี้ ใส่ไว้ก็ไม่ตึง อันนี้ได้ไปแล้วก็ไม่ตึง โอ้อันนี้ตึงครับ อันนี้ใส่บอลไหม ตึงครับ โอ้ ไปไงเด้อ อยู่ทางนู้นอยู่ทางนู้น ไอ้สาย นี่สาย สายอยู่นี่ เบ็ดเหรอ โอ้โหนี่ตรงมัน เอ้ามีเต็ม เพิ่มมายิงเต็มครับผม สองเต็มแล้วเอ้า เดี๋ยวให้ก่อนตายแล้วครับ ดูเรื่อยๆ เจ็บเศษเจ็บภูมิ สองเต็มแล้ว โอ้ย ก็เกือบจะมืดแล้วครับ นี่ก็ไม่ตึง แล้วค่อยเจ็บทีเดียวเลย สายนี่ก็เข่งนี้แหละครับผมตอนนั้นก็เข่งครับรูครับ แถวนี้มีแต่รูโหดๆรูที่ใหญ่ๆเลย ขึ้นลอยมาอีก เมื่อกี้นี่ไหมนะ เออ ดูแล้ว เหมือนเดิมครับ อืม รอยเมือกครับ รอยกินนะนี่ แต่มันคายครับ มันกินไม่ได้ไง โอ้ยเป็นเมือกเลยครับมาครับพี่น้องคันนี้ตึงครับผม ปลาไหลบ่ ดูไงมันหล่นมาละ โอ้ปลาไหล โอ้ ดูใส่ดูโอ้ <laughs> โอ้ ตาย จะเดือนโกรธเลยเลย เอาถือว่าหมานครับ ถือว่ามีไส้มีไส้มีตัว มันมัน เจ้าของรูนี่แหละ <laughs> เออไปครับโอ้ฝนตกแล้ว เดี๋ยวกลับ ไปรถก่อนเด้อ ไปดูผลงานกันที่รถ เอามาถึงรถแล้วครับผมผลงานก็พอได้ครัวอยู่แล้วครับสักสามตัวนี่
อ่า ได้อยู่ดอก
โอ้ดูตัวใหญ่นั่น เสียดายเสียดาย
อืม
พานแอดจะคิวอะไรมาหนึ่งครับ
มันไส้บัวหรือปลาไหลนะ
สายคือยาวๆคือปลา
ยาวๆกันไส้บัวแดงหรือเปล่า
โอ้ โอ้โอ้
โอ้ ต้องใส่ได้
ดินใหญ่เลย
ต้องใส่ได้เก็บผักนะ เอาอีกหลังนึง
ได้หลัง
โอ้ฝนก็ตกใหญ่เลยนี่
โอ้
เรื่องอะไรกัน
จากผลงานพานเสือจะ
โอ้ยนั่นก็ลาสุดได้สองอยู่เลย
เนี่ยโอ
คือ้ไม่คือ
ยถือว่าไม่คือหรอกนะ
อืม สองตัวน้อยๆด้วยพวกเจ้าเองตัวคือคือหมดเลย
เนี่ยอ่า
นั่นนี่หน่อยจริง
อ้าว เออนั่นนั่นนั่นหางอยู่ในนั้นยังมีอยู่เลยเนี่ย
ไอ้ยา
เอ้ยมีหางด้วย
พักอะไรนั่นน่ะโอ้ไปแต่มีนั่นตัวนึงนี่เฮ้ยมีตัวเดียวด้วยโอ้ย้
ไอ้ เอ ย
ได้สามตัวครับ
นั
โอ้โห่
น
ใหญ่ๆด้วย
มีใส่วิกดิเออ
ตัวสวยเลยไก่เออ
เจ้าฟักคูณ
เฮ้ยงามงามกว่างามกว่าตัวของทางหุ่นเลย
อืม
ทางหุ่นตัวน้อยทางนี้ก้อยนี่แม่เท่านี้ขี้นี่
อันนี้
มันถึงถ้าลงเดินไปใส่ดีๆก็สิได้อยู่ดอก
อันนี้โห ใช่ใช่เอาปลาไหลอยู่ทางนี้
เอออะไรอยู่ทาง
ตัวงามจนได้กลัวเลยได้สามตัวนี่ก็วาย เอาเดี๋ยวกับเขากลับบ้านกันครับ
คือพันเนี่ยสองตัวเนาะ
เออ
เออ
พี่ไม่ได้พยายามด้วยนะ
มัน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 
ถ้าพยายามยิดได้เปลี่ยนเหยื่อปูดึงขึ้นฟังทั้งหลาย
นี่
อืม
ดึงขึ้นฟังเป็นสิบอ่ะ
เรารอวันเสือครับรอวันเสือ
เอา เราพันเสีย
ไปทีมงานนั่น
พันบุตรครับ
ได้หา
ยังไม่มาเลย
พันเสือกับพันวุฒินะครับมาดูผลงานร่วมครับ
มาดูผลงานพันเสือกับพันวุฒ
หากินมันกับพานเสือ
ยังว่า
พานเสือเคยบาง
พันเสือเคย
สามตัว
ไซครับ
บางไซกับพัน
ไม่มันเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่ครับ
วุฒิดี้อะไรวะ
เฮ้
หากินกับบุดดี้
ย
หากินหวาน
เฮ้ยกัดกัน
นี่นี่นี่
กับพานวุฒ
เออ อ่านผลงานพันเสือครับ
โอ้
เอาพี่น้องมาดูของพันเสือกับผมผลงานว้า
คือกันนี้นะครับ
นี่ครัวไว้สองตัวเออไม่ใช่ย่างไว้สองตัวเนาะ
ครับนี่จากตัวนี่ผมตาลายนับนับไม่ได้เลย
นี่ใส่สวยๆครับ
สอง
ถือว่าไม่มันเท่าไรเนาะแต่ว่าพอได้กินครับ
สี่ หก
หกตัวผ่านแอดได้สามตัวครับ
ครับ
ไหนผลงานสามตัว
นี่นะครับนี่นะครับ
เออ
เครื่องเครื่องนะของพันเอสอ่ะ
อืมเครื่องเครื่องเครื่องนี้
เครื่องเครื่องนี้เลย
ยามรอบเดียวเนาะไม่มีไม่ได้ไปเดิน
ของผมก็ได้ห้าตัวครับผม
เออยำรอบเดียว
ดูกับเขา
อัน
ด้วย
ส่วนพานภูมิก็ได้
นั้น
ฝั่งมันดู
สองตัวแม่เบสซิฟคันสองตัวถือว่าหมายเขาดีนี่โอ
วานมาด้วยกันเลย
้ สุดยอดสุดยอดครับผม
อัตราส่วนสูง
เอาไงก็กลับบ้านกันครับผม เจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับ
ทุกปั๊บ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
คั
บ
รับ
ไปไปไป